คาเฟ่ก็เยอะนะครับ แล้วก็ศิลปะ เอ่อที่เป็นไม้ก็เยอะครับแถวนี้ ร้านคาเฟ่ก็เยอะ ไป ตอนนี้ เดินมาตรงแถวไหน อันนี้ก็น่าจะคาเฟ่ไม่ใช่เสื้อผ้า <laughs> ตอนนี้อยู่ตรงแถวแยก ประดิพัทธ์ ไม่ได้มาเดินนานนะแถวนี้ ขับผ่านอย่างเดียว ขับผ่านส่งลูกค้าเสร็จก็ไม่ได้อะไรเลย ครับ ว้า ร้อน ไป เราเดินมาประมาณสิบนาทีนะฮะ ก็มาถึงตรงแยก เสาชิงช้าแล้ว นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น วัดระฆัง ปะเอ๊ะวัดอะไรนะ ไม่ใช่ วัดสุทัศน์โอ้ย <laughs> พูดผิดมาตั้งนาน วัดสุทัศน์นะครับวัดสุทัศน์นะเข้าไป ด้านหน้า ไปนักท่องเที่ยวเยอะนะ เสาร์อาทิตย์แล้วก็ เอ่อ คนไทยก็น้อยนะแต่ก็มีอยู่ เสาชิงช้า รถตรงแถวนี้ก็มีรถตู้รถอะไรจอดไว้เยอะนะ ถึงแล้ววัด วัดสุทัศน์ ดีครับ นี้ เป็นของรสามนะครับรัชกาลที่สามที่ทรงสร้าง นะครับ เรามาบ่อยเหมือนกันนะ วัดนี้มาทุกๆปีเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ปีหกเก้า ไปวัดกันครับคนเยอะมาก เดี๋ยวค่อยๆขึ้นไป เดี๋ยวเราไปอีกจุดหนึ่งครับของวัดสุทัศน์ จะเป็นด้านหลัง อีก หลวงพ่อกลักฝิ่นนะฮะ ซึ่งมาทุกปีมาทุกครั้งเราก็จะไปไหว้ที่นั่นด้วยนะครับ ก็จะมาไหว้ตรงนี้จุดนี้ก่อนนะครับเราค่อยไปที่จุดนั้น ระยะทางไม่ไกลมากเท่าไหร่ ถ้าไหนสนใจก็ มา กราบไหว้สักการะนะครับ ทำบุญกันด้วยได้นะ ไปอีกจุดหนึ่งกันครับ จะไม่ได้ทราบประวัติมาก นะครับ เรามาเพื่อท่องเที่ยวแล้วก็กราบไหว้บูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถ้า อยากรู้ประวัตินะครับ ก็ ลองลองดูที่ช่องอื่นได้นะครับช่องนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีความรู้ จะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจหรือว่าทุกคนรู้จักก็อาจจะ ไม่กล้า ไม่มีความรู้ขนาดนั้นนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปอีกจุดหนึ่งกันครับ หลังจากที่เรา ไหว้พระเสร็จเรียบร้อย แล้วก็นั่งสมาธิ สักครู่เลยนะฮะ แทบจะไม่ได้ได้ถ่ายอะไรเลย นะครับมานั่งสมาธิแล้วก็ มา สงบจิตสงบใจ นะครับขอพร ก็เลยอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันเยอะ นะครับ ก็เป็นอีกวัดหนึ่งครับที่ผมมา มาไหว้มาทำบุญทุกๆปี นะครับช่วงต้นปี นะครับ ปีหนึ่งต้องมาครั้งหนึ่งอะ วัดสุทัศน์ รู้สึกสงบเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่ที่หลวงพ่อกัดฝิ่นครับก็จะมีแต่ส่วนใหญ่เป็นคนไทยเนาะชาวต่างชาติก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แล้วก็ช่วงนี้เขากำลังทนุบำรุง นะครับสถานที่นะครับต่อเติมแต่ถ่ายให้เพื่อนๆดูดู นะฮะ ตอนนี้เขา ก็ถ้าไหนสนใจนะครับก็มาร่วมทำบุญกันได้นะครับแล้วก็เงินที่ทำบุญก็จะลดหย่อนภาษีได้ด้วยเนาะ ไปเดี๋ยวตอนนี้กำลังไปไหว้พระกริ่งครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูเยอะนะ มาทำบุญมาไหว้พระครับ ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ ที่วัดสุทัศน์ กำลังคิดอยู่ว่าจะไป ที่ไหนต่ออาจจะไปหาอะไรกิน ตรงแถว เสาชิงช้านะฮะ หรือว่ามนต์นมสดไหม <laughs> วันนี้ มาเที่ยวหรือ มาไหว้พระหรือมาหาของกินกันแน่นะ <laughs> ฮะ โอ้ยคัดจมูกฝนเยอะอันนี้ ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูเยอะนะครับวันนี้ ก็ตั้งใจมาไหว้พระเลยนะครับ มากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับที่มาไหว้ประจำประจำนะครับทุกๆปี นะครับมาขอพร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ให้ อยู่เย็น <laughs> อยู่เย็นเป็นสุข นะครับ จะทำการสิ่งใดก็ขอให้ลุล่วงไปด้วยดีนะครับพรใดที่ผม นะครับได้ทำมาก็ขอ อุทิศบุญกุศลให้กับเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้นะครับอนุโมทนาสาธุกันครับผม สาธุครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูครับว่าจะไปวัดไหนกันต่อ ไปเหมือนกันนะ โอเค เรามาอีกวัดละ เป็นวัดที่สามนะครับ วัดราชนัดดา ก็วัดนี้ไม่เคยมาเลยนะ ไปครั้งแรกไม่รู้ ไปตรงไหนก่อนหรือว่าเขาเดินไปอีกที่หนึ่งวะ <laughs> โอ้ยคัดจมูก อ๋อพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่ ที่นี่นะครับ <coughs> ไป ไปพิพิธภัณฑ์ก่อน สุนทรภู่
เดี๋ยวไปไหว้มอะไรนะมสามสาม
มาแล้วลูก
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
ชมพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่เชิญด้านนี้เลยจ้ะ
อ๋อครับ ต้องถอดรองเท้าใช่ไหมครับ
ค่ะถอดรองเท้าขึ้นมา
ได้ครับ
รับอย่างสุนทรภู่เป็นสามัญชนคนไทยคนแรกที่ยูเนสโกประกาศให้เป็นบุคคลสำคัญในด้านวัฒนธรรมดีเด่นและกวีของประชาชนเมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบหก มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้า
ค่ะ ทางวัด
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะส่วนห้องนี้จะเกี่ยวกับบทกลอน
โทษนะครับ มาดูครับว่าเป็นยังไง ยังไม่เคยมาเลยก็เลยมาถ่ายดู ครับ
ห้องนี้มีชื่อว่ามณีปัญญามณีปัญญาหมายถึงนิสัยรักการเรียนรู้ช่างสังเกตช่างพัฒนาและรับฟังเรื่องราวใหม่ๆในสิ่งที่เกิด
ครับ หมายถึงตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ขึ้นกระดานใช่ค่ะ
อ๋อ ก็คือเรียงใช่ไหม
ใช่
อ่า มีเกม มีเกม มีเกมด้วยนะครับ อย่างหม่อมฉันอันที่ดีและชั่ว ถึงกับตัว อื้อฉาว เป็นเอกลักษณ์นักเลงทำเพลงยาว เขมรลาว ลือเรื่องถึงเมืองนคร อันนี้ก่อนแรก กาบเรื่องพระชายาสุริยา เห็นกวางย่างเยื่องชำเลืองเดิน เหมือนนาง อันนี้ยากละ
เห็นกวางอย่างเยืองชำเลืองเดิน
ตรงนู้นใช่ไหมครับ อืม นี่ก็เป็นถ้วยชามสมัยเก่า
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็จะมีตู้พระไตรปิฎกสร้างขึ้นมาในรัชกาลที่สองตู้เก็บกลอนโครงตาสร้างขึ้นมาในรัชกาลที่สามแต่ละของท่านตาลปัตรสร้างมาจากใบลานและก็กระดานชนวนค่ะเสร็จแล้วเราเชิญห้องถัดไปต่อได้เลยนะคะ
อือหือ ได้ครับ โอเค ไม่เคยมาสักทีครั้งแรกที่เข้ามา โอเค โอเคครับขอบคุณมากครับ ไป ครั้งแรกครับที่มา ก็ พิพิธภัณฑ์สุนทรภู่นะครับ ก็เป็นเด็กนักเรียนเล่าเรื่องราวแล้วก็มีการแต่งกลอน เนาะแล้วก็ประวัติ ต่างๆที่อยู่ภายใน พิพิธภัณฑ์ก็จะมีถ้วยหกถ้วยชามพัน นะครับก็ ก็สวยครับสวยนะ อาจจะไปเข้าในวัดละ ไปวัดทำบุญครับ อ๋อ พระราชนัดดา นะครับ ในรัชกาลนี้ก็ โอ้ทำนุบำรุงทั้ง ทางอะไรนะการค้าของจีนนะครับ แล้วก็ บำรุงพระพุทธศาสนาเยอะเหมือนกันครับ ถือว่าครั้งแรกครับ มาดู เข้ามาไหว้เข้ามาดูที่ วัดเนาะแล้วก็ ดู พิพิธภัณฑ์สุนทรภู่นะครับท่านใดสนใจก็ลองเข้ามาดูมาติดตามชมกันได้แล้วก็ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทำนุบำรุงสถานที่ นะครับ โอเค ถึงตรงไหนแล้วนี่ ถึงกำแพงละ เราจะกินอะไรต่อดี หรือว่าจะ พักผ่อนละ ด้านมาก็จะเป็นสวน ครับทุกคน มา เราเดินมาเรื่อยๆนะฮะ <laughs> เดินมาไกลเหมือนกันนะตอนนี้อยู่วัดพระยาพิเรนนะครับ ก็ จากตรงไหนที่เราเดินมา วัด ราชนัดดา เลยเดินมาเรื่อยๆจนถึงวัดเนี้ยฮะ พระยาพิเรนไปเดี๋ยวไปไหว้พระกันครับ วันนี้วัดที่สี่ ไป วัดที่สี่ ตอนนี้เวลา สี่โมงหรือห้าโมงแล้ว <coughs> จำไม่ได้ละ สี่โมงสิบหกนาที สิบเจ็ดนาที วัดที่สี่ เดี๋ยวไปหาที่พักกันแล้วก็ มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งฮะปิดจบ ทุกคนก็มาปิดคลิปกันครับ วันนี้ก็เริ่มเดินเริ่ม ไหว้พระเนาะเริ่มที่ วัดภูเขาทอง ประมาณช่วงเที่ยงหรือช่วงบ่ายนี่แหละนะครับ ก็ขึ้นเสร็จ ไปกราบไหว้สักการะด้านบนนะครับขอพรแล้วก็ลงมา กินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็ไปนั่งที่ร้าน เจ ดี Cafe นะฮะเป็นร้าน คาเฟ่ กินกาแฟแล้วก็ เค้กเนาะ นั่งอยู่ตรงนั้นประมาณ ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงเลยนะครับ พอกินเสร็จปุ๊บก็เดินกลับ มาไปที่วัดสุทัศน์ ใช้เวลาก็ประมาณสักเกือบจะสิบกว่านาที สิบยี่สิบนาทีนะครับก็ไปไหว้พระ ตรงด้านหน้าก่อนนะครับอุโบสถด้านหน้า แล้วก็เดินไปด้านหลัง นะครับไปไหว้หลวงพ่อกัปปิน แล้วก็เดินกลับมา ที่ตรงตอนแรกว่าจะไปหา ร้านขนมตรงแถวศาลากลางจังหวัดนะครับ ก็ศาลากลางก็อืม มัน ก็เลยเปลี่ยนใจนะครับ เดินเข้าวัดอีกวัดหนึ่งนะครับ ก็วัดที่สามนะฮะ ก็อาจจะไม่ได้ไปเข้าไปไหว้นะครับ เดินดูแล้วก็ดูพิพิธภัณฑ์ของสุนทรภู่ นะฮะเดินสักครู่หนึ่ง ก็มีน้องนักเรียนเนาะแนะนำก็น่ารักดีครับน้องก็น่ารัก <laughs> ก็มีเรื่องแต่งกลอนแล้วก็ประวัติของสุนทรภู่นะครับ เสร็จจากนั้นก็เดินทางมาเดินไปที่วัด พระยาพิเรนทร์มั้ง นะฮะเป็นวัดที่สี่นะครับ ก็นั่ง ไปนั่งไปนั่งทำสมาธิแป๊บหนึ่งแล้วก็ไหว้พระ นะครับ ไม่นานเท่าไหร่ เสร็จจากนั้นก็ขึ้นรถเมล์มาที่ วัดภูเขาทองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ นั่งเล่นชมบรรยากาศตอนเย็นก็รู้สึกว่า อยากจะนวด ก็เลยเดินมานวดที่ วัดสุดวัดภูเขาทองนะครับ ก็มีนวดเท้านวดคอบ่าไหล่นะครับก็นวดทั้งหมดสองชั่วโมงด้วยกัน นะ สองเอ้ยเกือบสองชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง นะครับ ก็ วันนี้ใช้ค่าใช้จ่าย ก็ประมาณเกือบพันนึงครับพันหนึ่งนะ เริ่มแรก เริ่มแรกเรานะ ไหว้พระ ไหว้พระก็ไม่ได้ใช้ก็ทำบุญก็ปกติครับ อันนี้เราถึงคิด ก็มีกินก๋วยเตี๋ยวเนาะร้อยสี่สิบ กิน กาแฟแล้วก็เค้กรวมทั้งหมดสองร้อย เท่าไหร่สองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ไปที่วัดอีก แล้วก็ซื้อน้ำซื้ออะไรกิน นะครับ ก็ประมาณอีกห้าสิบบาท หกสิบบาท แล้วก็ นั่งรถเมล์กลับมา นั่งรถเมล์กลับมาประมาณสิบสองหรือสิบสามบาทจำไม่ได้ใกล้ๆนะครับ แล้วก็มานวดอีกหมดอีกเท่าไหร่ สี่ร้อยอ่าก็ประมาณเบ็ดเสร็จก็ประมาณพันหนึ่ง นะครับ วันนี้ ก็เต็มที่ตั้งแต่ช่วงบ่าย ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเป็นต้นมา ตอนนี้ก็เวลาหกโมงสี่สิบ นะครับ ก็ทำภารกิจอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รอรับคุณภรรยา นะฮะที่นี่แหละวัดภูเขาทอง เสร็จยังไงก็เดี๋ยวกลับบ้านนอนละ วันนี้ก็ได้พักผ่อนได้ทำบุญได้ นวดด้วยนะครับ ไม่ได้นวดมานาน ก็ตั้งแต่ปีใหม่ ผมไม่ค่อยได้นวดเท่าไหร่นะ นวด เอ่อรู้สึกมันก็รู้สึกผ่อนคลายดี นวดสบาย ตอนแรกเจ็บเหมือนกันนะที่เขานวด <laughs> ก็มันก็เอ็นซีนะอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้า ว่ากันใหม่จะทำอะไรที่ไหนยังไง เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งนึงครับผม ไปละโชคดี สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามมาด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ yeah.